เลือดเจ้าพระยาสัปดาห์ที่ผ่านมามีการเปิดตัวละครรุ่นลูกนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นสีสันของละครเรื่องนี้ หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มจ็อบธัชพล ไปขยี้หนุ่มจ็อบมาค่ะ มีเรื่องที่หลายคนอาจยังไม่รู้ และหนุ่มจ็อบบอกว่าเป็นความท้าทายที่สุดในละครเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องบู๊หรอกนะคะ
คนอาจจะนึกว่าบูแต่ไม่ใช่คือการที่ต้องทำให้ตัวเองเด็ก <laughs> เพราะว่าหนึ่งพี่บูมที่เล่นเป็นแม่ก็อายุใกล้ๆกันแล้วพ่อสมิงผมเด็กกว่าผม <laughs> มันเลยมันเลยเป็นการท้าทาย
เด่นคุณอายุ
น้อยกว่าผมใช่ มันมันท้าทายจริงๆในในการที่แบบเราต้องจูนกับทั้งพี่บูมแล้วก็เด่นว่าเฮ้ยพ่อเรานะแม่เรานะ แล้วเราต้องเด็กสูตรแรกที่ผมทำกับเด่นคุณก็คือผมเรียกเด่นคุณว่าพ่อตั้งแต่คิวแรก จนถึงตอนนี้ก็ติดไปแล้วเจอเด่นคุณก็จะแบบพ่อพ่อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันจะกลายเป็นแบบ มันจะมองว่ามันเป็นน้องเป็นเพื่อนแล้วคราวนี้จะไปกันใหญ่เลยก็เลยจะมองให้เด่นคุณเป็นพ่อโตกว่ามีความแบบเราต้องเคารพเขาในกองอะไรเงี้ย ด้วย ก็ เด่นแต่ปกติเด่นเวลาเวลาเด่นอยู่ที่กองเขาก็จะเขาจะไม่ค่อยแบบ ไม่เล่นอยู่แล้วก็เลยช่วยยิ่งช่วยครับผมเคยมองเขานะในฉากแบบบางทีเวลาเขาเข้ามาช่วยอย่างเงี้ย ผมมองความเด่นคุณไม่เห็นแล้วก็จะเป็นแบบ หลบไปก่อนลูกอะไรอย่างเงี้ยเออแปลกแปลกมากแล้วผมมันทำให้ผมแบบเชื่อว่าเขาเป็นพ่อสมิงจริงๆแต่ว่าต้องต้องชมทั้งเด่นคุณแล้วก็พี่บูมที่แบบ พอถึงฉากจริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าเขาปกป้องเราจริงๆเขาอบอุ่นแล้วเวลาแม่ดุอ่ะ น่ากลัวพี่บูมดุคือกลัวเลยผมก็รู้สึกว่าเออมันมันเราต่างฝ่ายต่างช่วยกันก็ อาจจะโชคดีด้วยตรงที่แบบอ่ะอย่างรุ่นน้ำฟ้ารุ่นริวรุ่นพีพีเป็นเป็นน้องที่ผมเจอบ่อยอยู่แล้วแล้วเวลาเราเข้าด้วยกันมันก็เลย กลมกลมหวังว่า <laughs> หวังว่าผมจะไม่โดดออกมาแต่ผมรู้สึกว่าทุกคนแบบน่ารักแล้วก็มันเป็นแก๊งลานเทจริงๆอะพี่ฝนมันมันทำให้รู้สึกแบบ
เป็นเพื่อนกัน่
บรรยากาศมันใช
รุ่นเราคราวเดียวกัน
ใช่ใช่
ฟังแล้วนอกจากต้องชื่นชมการแสดงของทั้งรุ่นพ่อแม่และรุ่นลูกแล้ว ยังต้องชื่นชม ความหน้าเด็กของหนุ่มจ็อบนี่แหละค่ะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง